สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูสุรัตนาหวังพ่อกลาง ตำแหน่งครูกศนตำบลค่ะ
สวัสดีค่ะ กัทลีลาภวงศ์ตำแหน่งครูกศนตำบลค่ะ
ค่ะครูกล้วยคะ วันนี้เราจะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ เกี่ยวกับการทอผ้าสไบขิดนะคะ ลายหวายน้อย ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ ซึ่งอาชีพนี้นะคะ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากกศนอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เชื่อว่าทุกคนอยากเรียนรู้ไปกับเราแล้ว ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงกับกลุ่มอาชีพการทอผ้าสไบขิดลายหวายน้อยนะคะ บ้านหนองดูตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ต่อจากนี้เราจะมา เรียนรู้นะคะกับกลุ่มสมาชิก กันเลยค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกกลุ่มทุกท่านค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ กลุ่มอาชีพการทอผ้าสบายขีดทุกท่านแล้วนะคะ ต่อไปก็ขอเรียนเชิญสำหรับคุณครูผู้ช่วยคุณครูวรดาภูนิคมนะคะ ที่จะพบปะกับกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีสมาชิกกลุ่มทอผ้าสไบขิดลายหวายน้อยนะคะ ซึ่งมื้อนี้นางวรดาผู้นิคม หรือว่าครูแหม่มครูผู้ซอยกศนอำเภอธวัชบุรี ขออนุญาตใส่ภาษาถิ่นบ้านเฮาเพื่อที่จะเป็นการสื่อสารกันให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะค่ะเนาะได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะซึ่งกลุ่มนี้นะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มการทอผ้าสไบขิดลายหวายหน่อยของบ้านหนองดู ตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดที่เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง และกระทอผ้าออกมามีคุณภาพที่สุดของอำเภอธวัชบุรี ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของอำเภอธวัชบุรี ที่กศนธวัชบุรีเฮาได้มาสนับสนุนตลอดนะคะ ตลอดเรื่อยมาจนถือว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง มีการทอผ้าที่ชัดเจน สามารถจำหน่าย มีรายได้ที่ชัดเจน แม่นบ่คะคุณแม่
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ งั้นผ้าที่หนูใส่อยู่จังเสียคือผ้าสบายขีดลายหวายน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือทอมือร้อยเปอร์เซ็นต์แมนบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกศนอำเภอธวัชบุรีเฮานะคะกสิได้ออกมาศึกษาเรียนรู้ขอความรู้ขอข้อมูลจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มและก็เป็นผู้ผลักดัน ให้กลุ่มเฮาสามารถอยู่ได้มาอย่างยืนตลอดจนฮอดมื้อนี้นะคะ ซึ่งก็ขอขอบคุณทั้งสมาชิกกลุ่มนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในมื้อนี้นะคะ คุณแม่ มื้อนี้พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมค่ะ คุณพ่อพร้อมไหมคะ
พร้อมไว้ดัง
ก็ขอขอบคุณทางสมาชิกกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขอยกหน้าที่มีให้คณะคุณครูและก็สมาชิกในกลุ่มค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะนางวรดาผู้นิคม หรือว่าครู่แหม่มครู่ผู้ซอยกศนอำเภอธวัชบุรีขอขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการทอผ้าสบายขิดลายหวายน้อยกันนะคะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านประธานนะคะ ที่จะแนะนำสำหรับวัสดุอุปกรณ์ค่ะ แต่ว่าขอใช้ภาษาถิ่นนะคะ
บอกเลยบอก
ค่ะคุณพ่ออุปกรณ์มียังเนี่ยค่ะ
มีมีได้ตัวเล่
ได้
หลากสีหลายสี
แต่ว่าสีที่เฮานิยมใส่นี่คือสีหยังคะคุณพ่อ
สีแดงเขาสิไม่ตั้งเครือมัน
สีแดง ค่ะ
เท่ากับตำเป็นพื้นคือกัน
วัสดุก็จะมีน
วัสดุ
ได้โทเรน้ำหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ค่ะจะอยู่ด้านหลังเรานะคะที่มีอีหยังแน่นะคะค่ะ
อันแรกกัน
เริ่มจาก
โกง โกงนี่เขาจะมัดกวก ใส่อัก
ค่ะ
พอเสร็จอันนี้แล้วเขาก็ไปทางคุณ
อันนี้เขาเรียกว่าอีหยังคะคุณพ่อ
อันนี้รับเปียแล้วเขามาคน
ค่ะ
พอคนเสร็จแล้ว เอาไป
ค่ะ
คนเสร็จแล้วเขาก็เอามาทางนี้
มาฟังนี่เนาะค่ะ
มาทาง มามาอันสืบนี้
ค่ะเขาเรียกว่าสืบเนาะค่ะ
สืบใส่หูใส่หูเฟื่อม
ค่ะ ค่ะ
ใส่หูเฟื่อมแล้วเขาก็จังไปออกปักงา ออกตัวนั้น
ค่ะขั้นตอนตั้ง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็สิมีเท่านี้แม่นบ่ค่ะคุณพ่อบัดนี้สิเป็นขั้นตอนการเฮ็ดแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของการทอผ้าสบายขิดลายหวายน้อยกันนะคะ ว่าความเป็นมาจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะสำหรับคุณพ่อนะคะที่จะ พูดคุยนะคะ ให้กับทุกคนได้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ
ครับสำหรับความเป็นมาของผ้าขีดลายหวายน้อยเนาะครับ แต่ก่อนก็สิมีหลากลาย จากบรรพบุรุษเฮาเฮ็ดมาคือปู่ย่าตายายพาทำมาเนาะ ก็สิเป็นทุกลายแต่สิบ่มีเอกลักษณ์ก็สิตำไปเป็นลายหวายใหญ่ ก็เป็นห่างๆกว่านี้ตาใหญ่กว่านี้ แต่นี่กลุ่มของเฮา เลยมาประยุกต์ว่า ถ้าเฮ็ดมันก็ชับเขาก็เก่านี่ มันก็เลยเป็นที่ต้องการของตลาดครับ และได้พัฒนามาเรื่อยๆ จึงได้รับการสนับสนุนจากกศน.เฮานำ กลุ่มของเฮาก็เลยได้ประยุกต์ตัวนี้เป็น เอกลักษณ์หรือเป็นหัวใจของผ้าขีด และเป็นที่นิยมของตลาดหลายครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือนะคะที่มาที่ไปของการทอผ้าสบายขิดลายหวายน้อย กลุ่มของบ้านน้องดูนะคะตำบลธงธานีของเราค่ะ เมื่อเรารู้ถึงขั้นตอนการทอผ้าสบายขิดแล้วนะคะ ขั้นตอนการทอผ้าสบายขิดแล้ว ต่อไปเราจะมาทราบถึงการบริหารจัดการกลุ่มการตลาดของกลุ่มเป็นยังไงนั้นนะคะ ขอเชิญคุณพ่อค่ะแนะนำได้เลยค่ะ
ครับ ในเรื่องราคานะครับ คือสมัย
ค่ะ
ขายปลีก
ก่อนย้อนไปเก้าปีสิบปีหลังก็สิจำหน่ายผืนละร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ
แต่มา ทิ้งช่วงมาจากสี่ห้าปีนี่ก็จะมาขึ้นสองร้อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ขึ้นราคามัน
เป็นผืนละสองร้อยบาท
ค่ะ
ครับแต่วัสดุอุปกรณ์ก็ขึ้นราคานำแต่ปัจจุบันนี้ก็ อยู่ที่สองร้อยยี่สิบนี่ที่ราคา
ค่ะ นอกจากเราขายอยู่ในกลุ่มตามบูธตามงานต่างๆแล้วนะคะ เรามีการ ขายผ่านทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับจะมีออเดอร์เข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะก็พัฒนาไปถึงการค้าออนไลน์ด้วยนะคะ
จะสั่งทีละสี่สิบห้าสิบผืน
ค่ะ
ตามสำนักงานสำนักงานต่างๆส่วนส่วนราชการก็สั่งมา
ค่ะ
เขาก็เหตุให้ว่าท่านหมดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
มันใส่เวลาโดนนะครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการบริหารจัดการในกลุ่มแล้วก็ราคานะคะ การตลาดของกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูทองสิงห์ศรีบุญเรืองนะคะครูกศนตำบลธงธานีค่ะวันนี้จะมาจัดกระบวนการเรียนรู้ การเพิ่มมูลค่า ผ้าสบายขิดค่ะ
ค่ะสำหรับการเพิ่มมูลค่าของผ้าสบายขีดนั้นนะคะ วันนี้กศนอำเภอธวัชบุรีของเรานะคะ ก็จะนำเสนออยู่ สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ ที่เราใช้เป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบกลุ่มสนใจนะคะ หนึ่ง การทำอะไรกรจากผ้าสบายขีดนะคะ และก็รูปแบบต่อไปก็คือการเพิ่มมูลค่าสินค้าจากผ้าสบายขีดโดยการทำแพ็กเกจนะคะ หรือว่าการทำบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามค่ะเราก็จะมาพบกับวิทยากรนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูกศนอำเภอธวัชบุรีนะคะ ท่านที่หนึ่งนะคะ คุณครูรัญจวนเวนุอาทรค่ะ ค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณครูรัตนาวรีแก้วประสานค่ะ ท่านที่สามคุณครูเจริญศรีบุญโพ และท่านสุดท้าย คุณครูพิสมัยสิทธิศักดิ์ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะคะ ขอเชิญวิทยากรแนะนำวัสดุอุปกรณ์ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทำมาลัยกรนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้าสบายขีดนะคะลายหวายน้อยนะคะ ที่สองก็ กรรไกรค่ะ แล้วก็ดิ้นดิ้นทองนะคะดิ้นเงินดิ้นทองนะคะ แล้วก็ ริบบิ้นสีทองหรือริบบิ้นสีเงินก็ได้นะคะ
กับวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีการและขั้นตอนการทำว่าจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญวิทยากรค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำมาลัยกรจากผ้า ลายหวายน้อยนะคะขั้นแรกเราต้องมีผ้า ก่อนนะคะแล้วก็เรามาพับครึ่งพับครึ่งนะคะ พับครึ่งของครึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ อันดับต่อไปก็พับอีกครึ่งหนึ่งการพับผ้านะจะได้ขนาดนี้นะคะ การทำมาลัยกรนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ก็จะทำอย่างนี้ ค่ะ แล้วก็ประดับดอกอันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะประดับริบบิ้น มันก็จะไปออกแบบแบบนี้ค่ะ